คลิปนี้เอจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเดินทางไปขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ จากฝั่งธนนะคะ ไปที่สถานีรถไฟฟ้าสายดอนเมือง ด้วยรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ เอค่ะ จากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะเดี๋ยวคลิปนี้เอจะมารีวิวการเดินทางไปขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ด้วยรถไฟฟ้าทางไกลสายสีแดง ซึ่งต้นทางคือตลิ่งชันนะคะ แต่ตอนนี้เออยู่ที่สถานีรถไฟบางบำรุนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องนี่เลยนะคะมาซื้อตั๋วด้วยเครื่องซื้อตั๋วอัตโนมัติ นี่นะ
เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติไม่ยากค่ะ มาดูที่ต้นทางเราบางบำรุนะ เราจะดูเส้นทางที่จะไปที่ดอนเมืองนะคะ กดไปเลย ปลายทางก็จะขึ้นมาสีเขียว แล้วก็จะมีการคำนวณค่าใช้จ่ายออกมาให้นะคะ ตลอดสายนี้ 20 บาทอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ช่องที่ 2 ก็ใส่เหรียญไป 2 เหรียญคือเหรียญ10 2 เหรียญนะคะ หรือจะเป็นธนบัตรก็ได้ แล้วก็รอรับตั๋วค่ะ เดี๋ยวตั๋วก็จะตกลงมาในช่องที่ 3 ค่ะ
อันนี้คือตั๋วนะคะ เส้นทาง บางบำรุดอนเมืองนี้นะคะ ตลอดทางนี่คือ 20 บาท ก็เก็บตั๋วให้ดีทั้งตอนเข้าและตอนออก เดี๋ยวเราไปเข้าไปในที่ชานชาลากัน
ใช้ตั๋วที่มีแตะตรงทางเข้านะคะ อันนี้เราต้องลงไปใต้ดินนะคะ ไปขึ้นที่ชานชาลาตรงกลาง
รถไฟมาพอดีเลยค่ะ ตรงนี้ 14.06 เดี๋ยวดูนะคะว่า จะถึงดอนเมืองกี่โมง ตอนนี้บ่าย 2:06 นาที อันนี้ถึงสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะคะ จากบางบำรุมาก็2สถานี ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ตอนนี้เวลา 14.16 น.แต่เราต้องไปต่ออีก ขบวนหนึ่งรถไฟสายสีแดงที่ต้นทางจะเป็นกรุงเทพ อภิวัฒน์รังสิตนะคะไปเดี๋ยวไปกัน
ต้องลงไปที่ข้างล่างนะคะ ที่ชั้น 1 นะคะ แล้วก็ต้องไปต่อที่ชานชาลา 3 นะคะ เพื่อจะไปต่อรถไป สายรังสิตค่ะ
ก็ขึ้นมาอยู่ที่ชานชาลาที่3นะคะ เป็นรถไฟเส้นบางซื่อรังสิตนะคะ เป็นรถไฟสายสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าต้องต่อนะคะ ก็รถไฟยังไม่เข้าเนาะ ไปดู ก็รอประมาณ 5 นาที
รถไฟออกเวลานี้ 14.30 น.ค่ะ รออยู่เกือบ10 นาที
สถานีรถไฟฟ้าดอนเมือง 14.46 นะคะ ก็ใช้เวลา 50 นาทีนะคะ เดินทางจากสถานีรถไฟบางบำรุมานะคะ แต่เราต้องเข้า ต่อไปยัง เดี๋ยวต้อง ต่อไปทางเชื่อมอาคาร ทางเชื่อมเข้าอาคารท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ ไปกัน
ต้องเดินลงไปอีกสักชั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงมีบันไดเลื่อนค่ะ ถ้ามีสัมภาระมาก็ไม่ลำบาก ก็ขึ้นตั๋วที่ทางออกนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมที่จะเข้าไปข้ามฝั่งไปตรงอาคารท่าอากาศยานนะคะ
ข้ามทางเชื่อมมาเข้ามาในตัวอาคารนะคะ ก็จะมีป้ายบอก ไปทางผู้โดยสารขาออกนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ จะมีทางลาดตลอด การมีสัมภาระมาก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เดินทาง ก็ขึ้นชั้นบนไปที่ชั้น 3 นะคะ ผู้โดยสารขาออกค่ะ
ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วนะคะ ก็เดินทางมาใช้เวลาเดินทางก็ประมาณไม่ถึง 1 ชั่วโมง จากฝั่งธนมาขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานดอนเมือง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้รถสาธารณะนะคะ ตลอดสายรถไฟทางไกลสายสีแดง 20 บาทเองค่ะ จากสถานีบางบำรุจนถึงดอนเมืองนะคะ มาลองใช้บริการกันนะคะ สวัสดีค่ะ